ป่าบอนเปลี่ยน
อวรวัตถุบกที่จับกุมพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมมีทะเบียนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนเก้านัด กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนสิบสองนัด และเหตุพยายามสองที่หนึ่งด้วยอาวุธปืนเกิดหนึ่งราย จับกุมผู้กระทำความผิดของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก มีทะเบียน กระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสามนัดจ่าสิบตำรวจธนพลเวียน
พัทลุงทราบป่าบอนจับกุมวสิบหก สี่จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกมีทะเบียน กระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนเก้านัด กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนสิบสองนัด และเหตุพยายามสองสี่หนึ่งหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนจับกุมผู้ต้องหาได้ ของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกมีทะเบียน กระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสามนัดจ่าสิบตำรวจธนพล